กันแล้วครับผม โดนครับผม โอ้ย ดูจะหลุดไหมเนี่ย โอ้ย นี่ครับผม โอ้ย นี่ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับ นี่ครับผม ดูไซส์ตัวที่สามครับผม สวยๆ อีกแล้วครับ มาลุ้นตัวต่อไปด้วยกันครับผม